ซ็นเปล่าได้เซ็นเปล่า เฮ้ย ถ้าได้เซ็นมอลลี่อ่ะเซอร์ไพรส์นะ สวัสดีครับ ผมกราฟกิตกรนะครับจาก UnlockMe Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไป Unbox กล่องนี้ครับ ใช่แล้วครับ Popcard ครับ Popcard จาก Popmart ครับคราวนี้ครับรามมาถึงจุดที่ผมจะ Unbox Popmart Popmart ไม่ใช่ Popmart แต่เป็น Popcard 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 อ่ะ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 ใช่แล้วครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา Unbox ครับตัวนี้ครับก็คือ Popcard ครับตัว Edition ที่หนึ่งครับของ Popmart ครับเรา Unbox การ์ดนักฟุตบอลไปแล้วเรา Unbox การ์ด Star Wars ไปแล้ววันนี้ครับมาถึงคิวของการ์ด Popcard ครับไปไปกันเลยครับไม่ต้องรอช้าครับไปครับเป็นธรรมเนียมของเราชาว UnLockMe นะครับที่ก่อนจะ Unbox อะไรต้องรู้รายละเอียดของมันก่อนครับเพราะวันนี้เวลาที่เราจะสะสมอะไรครับไม่ใช่ เอ อาร์ หยิบมาแกะแกะแกะซื้อซื้อซื้อสะสมสะสมไม่ใช่พวกเราแน่นอนครับโอเคครับผมมาขออธิบายคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Popcard ตัวนี้ครับใน Popcard กล่องนี้ครับหนึ่งกล่องมีทั้งหมดด้วยกันสิบใบครับและในสิบใบนี้ครับในหนึ่งซองครับมีการ์ดด้วยกันสี่การ์ดครับและมีสองใบ base ครับและอีกสองใบครับหนึ่งใบเป็นใบดำครับอีกหนึ่งใบต้องลุ้นเอาครับว่าข้างในนี้เป็นใบ photo หรือเป็นใบพิเศษครับวันนี้ครับผมอยากลุ้นใบพิเศษครับเพราะว่าในนั้นครับมีลายเซ็นครับซึ่งเป็น Limited Edition เป็นลายเซ็นของใครครับลายเซ็น labubu ลายเซ็นมอลลี่ไม่ใช่ครับเป็นลายเซ็นของศิลปินครับที่เป็นคนที่ออกแบบดีไซน์เรื่อง character ตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเป็นคนที่สะสมพวก Pop Mart อยู่แล้วครับก็คือป๊อปพวกนี้ครับพวก figure ต่างๆครับยังไงซะวันถึงวันนี้ครับการ์ดยังไม่พลาดครับอยากจะลองดูสักครั้งครับว่าเป็นยังไงเปิดมาแล้วจะได้อะไรถ้าถามว่าความคาดหวังส่วนตัวอยากได้อะไรแน่นอนครับอยากได้ลายเซ็นคุณมดครับจากที่คนเป็นคนที่ออกแบบ crybaby ครับเพราะว่าคนไทยครับเราอยากได้ลายเซ็นคนไทยครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าต้องลองไปดูกันดูครับว่าได้อะไรบ้างอย่ารอช้าครับไปไปเปิดกล่องกล่องนี้กันเลยครับกับ Popcard Edition หนึ่งครับไป ครับก่อนจะไปเปิดการ์ดนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมว่าทุก อี พี ครับผมย้ำตลอดครับว่าผมเอาจริงแล้วครับด้วยแว่นอันนี้ครับไปก่อนที่จะอ่านอะไรไม่ออกครับสวมเลยครับแล้วอย่ารีรอครับ เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเริ่มนะครับโอเคเปิดการ์ดกันครับว่าเราจะลุ้นได้อะไรนะครับกล่องนะครับก็สวยดีครับใช้ได้ครับ ผมขออนุญาตกรีดให้เรียบร้อยก่อนนะครับฟึบ พอเป็นกล่อง Popcard เนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบกรีดแรงเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนสะสมไอ้พวกของ Pop Mart อยู่แล้วมาแกะเลยครับ ครับว่าจะได้อะไรลุ้นกันนะครับ เปิดเปิดครับ จะไม่ค่อยเหมือนกันนะฟุตบอลนะครับ นี่ครับ unbox ออกมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เปิดกล่องออกมาครับ เปิด เปิดยังไงครับเนี่ยอ๋อ มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆ pop-up เหมือนอ่าพวกไอ้นี่ครับ พวกลักษณะเหมือนกับตอนที่เราไปซื้อพวก Molly Space Molly อะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อน เปิดสวยๆเหรอ อยากเปิดสวยๆนะ เปิดยังไงอะเอาไม่เป็นไร เปิดอย่างนี้ไปก่อน ครับ ดูซิจะได้อะไร เอาไม่ออกเลยครับ โอเค เปิดด้านนี้ โอ้ย ผมก็เนาะ เอากล่องมันพับได้เป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้ ใช่ไหม อย่างนี้เหรอ นี่อย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ย โอเค อ่ะ หยิบมา ทั้งหมดมีสิบซองใช่ไหม ปึ๊บ หยิบมา โอเค หมดละ จะมีทั้งหมดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองพอดีเลย ครับ เป็นไง ปึ๊บ อ่ะ normally ช่วยหน่อย ป๊อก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 เฮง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 ต๊อกต๊อกต๊อกโอเคครับ มา เปิดกันเลยครับ อย่ารอช้าครับ มันจะเปิดเหมือนกันนะฟุตบอลไหมเนี่ย มันต้องเปิดจากด้านหลังเนาะ เปิดนี้ ผมว่ามันไม่เหมือนเนาะมันมีที่ฉีกซองตรงเนี้ย เนี่ยฉีกนี่หรอ ฉีกเลยเหรอ สไตล์ป๊อปป๊อป Pop Mart เลยเนาะ ฉีกอย่างเดียวเลย ไม่เก็บ โอเคครับ เราต้องเปิดจากด้านไหนเนาะ ผมเห็นเขาเปิดจากด้านหลังกันนะ ให้ดู character ก่อน อ่ะ เปิดจากอันนี้แหละ อ๋อ มันฉีกอย่างนี้แล้วเปิด โอเค อ่ะ ไปลุ้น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  มีแผ่นปิดหน้าก่อนครับ เป็นภาษาจีนครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะลองแปลนะครับ โอเคครับ ใบแรกครับฟาบออกมา มอลลี่ครับ อันนี้เป็นใบ speed แน่นอนครับ เป็นอย่างนี้ครับ มอลลี่ครับ ใบที่หนึ่ง โอเค ใบที่สอง labubu ครับ แต่ใบข้างใน labubu เป็นอะไร เฮ้ย สีทองเอ้ย อะไรอะ อะไรอะ ข้างล่างก็สีทองอะ อะไรอะ เปิด ปั๊บ อะ labubu ก่อนใบนี้ สวยดีเป็นไทโคโค่อะไรครับฟึบ เป็นใบ black ครับ ใบ black ครับ เป็นตัวของหนึ่งในตัวละครของ labubu ครับ ตัวนี้ Scream โอเคครับ การ์ดก็จะหนานะครับ แล้วสุดท้ายครับ ก็จะเป็นใบ สิบสาม ปี อ๋อ ผมไม่ได้บอกไปว่ามันน่าจะมีรุ่นใบ สิบสาม ปีด้วยครับ ของฮิโรโนะครับ ใบนี้ก็พลาดไปครับ ได้ใบ black มาสองใบครับ ไม่ได้ใบที่เป็นใบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบรันหรือว่าใบลายเซ็นมาต่อ ตอนต่อไปครับ อ๋อ มันต้องเปิดจากด้านหลังจริงด้วยอ่ะ เพราะว่าใบมันเอาไว้ข้างหน้า ยากเนาะผมกรีดเลยได้ไหม จะเร็วกว่าไหม เออ เร็วกว่าจริงๆด้วย ปึ๊บ เปิดยาก โอเคเหมือนเดิมครับ ซองไปเก็บก่อนฟึบ base ครับ เป็น ฮิโรโนะครับ เป็นตัวไหนฮิโรโนะโอเค ต่อมาเป็นมอลลี่ครับ อ่ะ ใบนี้เป็นใบ เป็นใบอะไรอ่ะ อ่ะลุ้น มอลลี่ อันนี้เป็นซีโมโมน่าจะเป็นใบดำเหมือนเดิมเนาะ ใช่ไหมผมเปิดถูกได้ไหมเนี่ย อ๋อ เป็นตัวของเอ่อดีโมครับดีโมเป็นใบดำ โอเค แล้วใบสุดท้ายก็คือ เฮ้ย ใบนี้สวยอะ่ะ ใบนี้เป็นใบ มอลลี่นะครับ เป็นใบรวม สิบสาม ปี น่าจะอ๋อใช่เป็น สิบสาม ปีด้วยมันจะเขียนไว้ข้างหลังว่า สิบสาม ปี โอเค ได้ สิบสาม ปีมา สอง ใบละ ต่อมาครับอันนี้ซองที่ สอง ครับ แกะนี่ มันต้องแกะจากด้านหลังจริงเหรอ เอาใหม่ไหมลองเปิดด้านหน้าเลยไหมถ้าเปิดด้านหน้ามันก็ลุ้นเลยสิฟึบ โอเค เป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็น Skull Panda นะครับ เป็น Skull Panda น่าจะเป็นใบ photo ปะ แล้วต่อมาลุ้นครับ ใบนี้เป็นใบดำ Skull Panda ทำเอ็ดก็สวยดี เป็นใบ อันนี้เป็นใบ Skull Panda Wonderland Series น่าจะใบ photo ครับ ใบ photo แล้วก็ได้ดาวิดนะครับ ตัวนี้เป็นใบ Black แล้วก็ base อีก สอง ใบฮิโรโนะ กับตัว labubu ยังไม่ได้ใบ ได้ photo มาหนึ่งใบ อืม อ้าวเห็นเลย อ่านี่มาเปิดจากด้านหลังแล้วถูกแล้ว ปึ๊บโอเคครับ ได้บอลลี่ครับ มอลลี่ก็น่ารักดีนะครับ ถ้าใครที่สะสม Skull Panda อันนี้ได้เป็นอะไร อันนี้ก็ได้เป็นไทโคโค่ครับทีโคโค่ครับ เป็นหนึ่งในตัวละครออกแบบ The Kai Sing นะครับ อันนี้เป็นคนออกแบบ labubu แล้วก็ Skull Panda ตัวนี้เป็นใบอะไรครับ กับอ้าวอารุณ Skull Panda ผมปิดด้านหน้าลุ้นด้านนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอเค มา ลุ้นครับ ตัวนี้เป็นอะไร ใบอะไร ฮิโรโนะสิบสามปีเหรอ เซ็นไหมอะ ฮิโรโนะเป็นฮิโรโนะตัวนี้เป็นใบ Boring Fox ครับ เป็นใบ photo ไม่ใช่ใบ สิบสาม ปี แล้วก็ตัวหลังเป็นใบ Black ครับ เป็นตัวของ Skull Panda ครับว่าแต่ก็สวยเนาะ ลาบูใบนี้ อ๋อไม่ใช่ สิบสาม ปี ใบนี้เป็น photo ฮิโรโนะ photo photo คือยังไงครับ photo คือเห็นไหมครับ ภาพมันจะลอยลอย ลอยออกมาจาก background มันจะทำให้ออกมาค่อนข้างสวย โอเคครับ ยังไม่ออกเลยนะครับ ใบลงใบลานยังไม่ออก ดูที่เปิดละ โอเคครับ เปิดเปิดออกมาครับ ด้านหน้าครับ โอเค ผมเอาใบนี้ปิดก่อน มาลุ้นกันครับ เปิดใบแรกครับ อ้าว เฮ้ย อ่า เป็นมอลลี่ครับ ใบแรกเป็นมอลลี่ ฟึบ เป็นมอลลี่ นักมวย ใช่ไหม บอนนี่ฟิชเชอร์ ใบที่สองครับ เป็นดีมูครับ ก่อนจะมาลุ้นใบที่สองนะ ผมลุ้นกันเมื่อกี้ ขอบมันสวย ฟึบ ใบนี้เป็นใบ ใบอะไรเอ่ย เฮ้ย ใบอะไรอ่ะ คือถ้าเป็นนักฟุตบอลมันยังพอเห็นเนาะ อะไรอ่ะ ฟึบ เป็น Skull Panda น่าจะเป็นใบ สิบสาม ปี แล้วใบ Black ใบ Black เป็นดีมูเหมือนเดิมครับ โอเค แล้วใบด้านหลังใบ base เป็น ดีมูเหมือนกัน ได้ดีมูเยอะมาก เอาไม่ใช่นี่ฮิโรโนะ ไม่ใช่บิโน ดีฮิโรโนะ สวยนะ ใบ Black ก็สวยดี ส่วนใบนี้ก็น่าจะเป็น Skull Panda นะครับ เป็น สิบสาม ปี ใบ สิบสาม ปี Anniversary นี่ผมยังไม่ได้ใบลานแล้วก็ไม่ได้ลายเซ็นเลยนะ จะได้ไหมเนี่ย ดูสิ ดู ฟึบ โอ้ย เกือบเห็นละ เกือบเห็นละ เอาไม่เป็นไร เปลี่ยนคนบ้างไหมอะ ไทโคออกไหม เดี๋ยวเปลี่ยนตัวมั่ง เอาใครอะ เอามอลลี่ดีกว่า เอามอลลี่มาช่วยเดี๋ยว ช่วยปิด ปึ๊บ อ้าว หลุดมาพร้อมกันสองใบเลย ฟับ ก็เป็น ใครครับ เป็น อ่า ฮิโรโนะ หนึ่งใบ เป็นใบ base โอเค ฮิโรโนะกับน้องกล่องนะครับ ปึ๊บ ต่อมาครับ ลุ้น เฮ้ย ใบอะไรครับ อะไรอะ labubu อะ ลายเซ็นปะ ลายเซ็นไหมอะ ฟึบ เป็น photocard labubu ครับ เป็น Little Dance แล้วก็ใบ Black ครับ ใบ Black ใบนี้ก็จะเป็นใบดาวิสครับ เป็น labubu ครับ ตัวนี้เป็น Little Dance ครับ เป็น photo สวยเนาะ อันนี้สวยใช้ได้เลย ไม่ใช่ run เนาะ เป็น Art Series นะครับ ไม่มี run ใดๆทั้งสิ้น โอเคครับ เป็นฮิโรโนะ น้องฮิโรโนะครับ เหลืออีกสี่ซอง ไป ไปกันเร็วๆดีกว่า ผมเปิดมาผมยังไม่ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะเป็นการ์ดอะโอเคเนาะ แต่ว่าถามว่าเป็นการ์ดแข็งแต่ผมยังชอบการ์ดของ panini กับ Topps มากกว่า ผมว่ามันดูแล้ว ดูแล้วแบบมันดูเป็นคุณภาพที่มันดูแบบโอเคอะเฮ้ย เจอแล้ว เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมซองพลาสติกเนี่ย เนี่ยใบเนี้ย เอาละ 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 ใบที่อะไรเนี่ย ใบที่สามอ่ะ ฟึบยังไม่เปิดหรอเปิดเปิดอันนี้ไปก่อนฟาบ ได้อะไรได้ labubu ออกมา labubu ใบ base นะครับดีมู แล้วก็ใบหน้าได้อะไร ใช่ไหม โอเค อ้าวใช่เลยนี่หว่า ใช่ไหมอ่ะ อ่ะปึ๊บ ได้ฮิรุโนะดิมูอันนี้เป็นดิมู ฮิรุโนะเป็นใบน่าจะเป็นใบ black อ่ะโอเค ลุ้นกันครับลุ้นกันว่าใบ run ใบแรกเป็นอะไร ลุ้นกันนะครับได้อะไรได้เซ็นเปล่าได้เซ็นเปล่า เฮ้ย ถ้าได้เซ็นมอลลี่อ่ะเซอร์ไพรส์นะเซ็นใครอ่ะ หนึ่ง สองฟึบ เป็นมอลลี่ Television ครับ เป็นใบ มอลลี่ Television ของ Kenny's Work Studio ใบหลังเป็นฮิโรโนะอันนี้เป็นใบอะไรอ่ะดูฮิโรโนะกัน ครับเป็นใบที่ใส่มาอย่างดีเลยอ่ะเป็นใบมอลลี่ One Day Molly อ๋อเป็นใบ run ห้าสิบทับสี่เก้าเก้า Molly ครับเป็นใบ run ห้าสิบทับสี่เก้าเก้านะครับเป็นดีไซน์ Television โอ้ได้ใบ run ใบ run มอลลี่ทับสี่เก้าสวยนะสวยใช้ได้เลย วางไว้นี่ก่อน ฟึบมาต่อมาอ๋อรู้แล้วพอมันเจอใบที่เป็นใบพิเศษอะมันจะใส่ซองไว้อย่างเงี้ยเหมือนในนี้เลยเหมือน futera เลยที่ใส่ซองไว้อะครับอ่ะต่ออีกสักใบไหมเนี่ยหรือมันหมดแล้วเนี่ย อ่ะอันนี้ไม่เจอซองแสดงว่าไม่ต้องลุ้นเนี่ย ไม่มีซองอ่ะไม่เป็นไรเปิดเลยเปิดเร็วๆเลยเป็นใครเป็น ฮิโรโนะใบ base ครับเป็น ดีมูแล้วก็ใบนี้เป็นใบ ฟลับ เป็นใบ black ครับเป็นตัวของดิมูเหมือนกันก็สวยดีแล้วก็สุดท้ายครับฮิโรโนะครับไม่ใช่เป็นเป็น photo ครับ มาสองซองสุดท้ายครับ ผมว่ามันการันตีแค่ใบเดียวนะกล่องหนึ่ง ไอ้ความคาดหวังที่วางไว้แต่แรก อ่ะ มีไหมอันนี้ไม่มีเหมือนเดิมมา ไปเร็วๆเลยเป็น ตัวนี้เป็น อ่าสปุกกี้ครับน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละคร The Monster ครับของไคซินครับเป็นใบ base เป็นฮิโรโนะอันนี้ก็เป็น labubu ครับ Black by Black ก็จะเป็น Tinker ครับเกียร์สุดท้ายครับเป็นมอลลี่ครับ เป็น One Day ครับอันนี้เป็น photo ครับซองสุดท้ายครับ แต่ว่าหนึ่งกล่องมันน่าจะการันตีแค่หนึ่งใบ run นะครับแล้วใบ run นั้นจะได้เซ็นไม่เซ็นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง มีไหมไม่มีอ่ะสองพลาสติกฟลับไป เป็นอะไรเป็น labubu เป็นพาโต้ในเพื่อนของ labubu นะครับ labubu อีกแล้ว เป็นตัวของ labubu โอเค อันนี้เป็นสกาวแพนด้านะครับแล้วใบแรกสุดเป็นอะไรฟลึบเป็นทีโคโค่ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคก็หนึ่งซองเนี่ยมีการ์ดทั้งหมดสี่ใบนะครับเดี๋ยวเรามา recap กันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ ไปครับ โอเคครับสรุปนะครับผมจะ recap ให้ฟังนะครับก็คือตอนนี้ครับผมใบใบ base นะครับมาหนึ่งปึ้งครับ ใบ base ของตัวนี้ครับมาหนึ่งปึ้งนะครับก็ใบ base ก็จะเป็นหน้าตาแบบเนี่ยครับเป็นตัวละครเป็นใบกระดาษกระดาษความกหนาของการ์ดก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าหนากว่าการ์ดฟุตบอลการ์ดบาสเกตบอลอยู่ระดับหนึ่งนะครับประมาณกระดาษระดับหนึ่งเลย นะครับถ้าเทียบกับการ์ดอื่นๆที่มีเหรออ่ะผมมี futera อยู่บนโต๊ะพอดีเลย ความหนาต่างกันเยอะดู เห็นไหม เนี่ย ก็หนาต่างกันอยู่นะอันนี้มันจะบางๆหน่อย อันนี้มันจะ มีความหนาขึ้นมาระดับหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับโอเคก็ได้ใบ base มาครับปึ้งหนึ่งครับแล้วก็ได้ใบ black ใบ black นี่ก็การันตีอยู่แล้วว่าหนึ่งซองมันจะมีทุกใบนะครับดีไซน์ก็จะเป็น black แบบนี้นะครับได้มาสิบใบ นะครับ ครับมาได้ใบ black สิบใบปุ๊บแล้วในใบ black ได้ชัวร์แต่ว่าอีกใบหนึ่งในใบ base ทั้งหมดนะครับมันจะต้องมาลุ้นนะว่าจะได้เป็น photo หรือจะได้เป็นฉลอง สิบสาม ปีคอลเลกชันนะครับก็ผมได้ photo มาประมาณอยู่ด้วยกันที่ประมาณ เอ่อหกใบครับ photo photo ก็จะเป็นภาพลอยๆแบบนี้ครับก็สวยครับใช้ได้เหมือนกัน นะครับ photo หกใบ labubu อย่างนี้ ที่เป็น photo หกใบครับแล้วก็สุดแล้วก็อันนี้ครับเป็นใบฉลองครบรอบ สิบสาม ปี anniversary ครับ Pop Card เพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วปีแรกครับได้มาสามใบ เนี่ยครับก็จะได้นี่ Skullpanda ได้มอลลี่รวมนะครับอันนี้มีมอลลี่ด้วยมีพิโนเจลลี่ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายก็ได้ฮิโรโนะได้ดิโมเออฮิโรโนะมาหนึ่งใบ โอเคครับแล้วใบ special ที่เป็นใบ run นะครับที่หนึ่งกล่องผมว่ามันน่าจะการันตีอยู่หนึ่งใบเนี่ยผมได้มอลลี่เทเลวิชัน เป็นใบแบบนี้นะครับก็จะ run ห้าสิบทับสี่เก้าเก้า นะครับอย่างที่บอกแหละครับว่า Pop Card ตัวนี้มันจะเป็นอะไรที่ใหม่ครับในประเทศไทยเนี่ยก็ใหม่เลยแหละเพราะมันยังไม่ขายถ้าจะไปซื้อเนี่ยต้องไปซื้อที่จีนเท่านั้นและที่สำคัญครับก็คือว่าตอนนี้ราคาของมันเองเนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะว่ามันใหม่เองแล้วก็คนยังไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่วันนี้ผมมาทำคลิปเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าโอเคถ้าวันนี้ใครที่คิดว่าอนาคตเนี่ยสมมุติว่าอนาคตเนี่ยอยากจะสะสมการ์ดแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้จักนักฟุตบอลไม่รู้จักนักบาสไม่ได้ดูหนังไม่ได้ดูทีวีแต่ชอบในเรื่องของตัวของ art toy อย่างเช่นของ Pop Mart คือเป็นแฟนของ Pop Mart เลยเนี่ยผมก็มองว่าอันนี้ก็โอเคครับก็สะสมได้ครับไปสนนราคาก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าโอเคมันมันไม่โอเคเราไม่ชอบเป็นหน่วยเราชอบเป็นตัวก็ไม่ต้องสะสมครับอย่างที่บอกแหละครับเหมือนเดิมว่าเอานี้เอาที่ไหวครับถ้าสมมติว่า เราไป spend เงินหรือไปจ่ายเงินเยอะของสะสมมากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ไหวบางครั้งมันก็เกินตัวแล้วบางครั้งมันก็ไม่ทำให้เราเนี่ยต้องเดือดร้อนอย่าไปทำแบบนั้นครับเอาเท่าที่ตัวเองชอบตัวเองไหวถ้าเกิดไม่ไหวยก box ก็ซื้อเป็นซองมันก็จะมีขายตามร้านอินเทอร์เน็ตทั่วไปเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยครับแต่ถ้าใครอยากยก box เพื่อจะได้การันตีแน่ๆว่าคุณอยากได้ใบลานเพราะคุณชอบตัวของ Pop Mart จริงๆคุณก็ซื้อยก box ไปก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับแล้วที่สำคัญครับวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับถ้าทุกคนอยากฟังคอมเมนต์อยากฟังคอมเมนต์ไม่ใช่สิครับอยากจะฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างและถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นิดนึงครับตอนนี้ขอบคุณมากเลยครับผมทำมาสักพักนึงเนี่ยก็มีแฟนเริ่มมา Subscribe จำนวนเยอะขึ้นมีคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ของคุณมีความหมายกับผมมากครับมันเป็นกำลังใจให้ผมให้ไปพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปครับและที่สำคัญครับที่ผ่านมาเนี่ยผมมีเปิดการ์ดนะฟุตบอลที่เป็น merlin นะครับ Topps Merlin แล้วผมก็ยังมีพาไปเดินงาน Cardster Day ครั้งที่หนึ่งครับคลิปนั้นค่อนข้างยาวครับ แต่อยากจะให้ทุกคนเห็นทุกบรรยากาศของมันจริงๆครับตั้งใจทำอย่างยิ่งครับคลิปอาจจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีครับแต่คุณไปดูคลิปเนี่ยเท่ากับคุณไปเดินงานเลยครับผมขยี้ทุกจุดทุกกิจกรรมครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับน้องมอลลี่ใบนี้ลาแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ